มีภาพข่าวอยู่ภาพหนึ่งที่ดิฉันว่าหลายคนน่าจะยังจำกันได้นะคะ เป็นภาพของสมเด็จฮุนเซนกำลังสวมกอดทหารกัมพูชานายหนึ่งที่เพิ่งกลับถึงบ้าน บรรยากาศมันดูอืมอบอุ่นมากเหมือนเป็นภาพพ่อที่ต้อนรับลูกกลับมาหลังผ่านศึกหนัก มันคือภาพที่ถูกออกแบบมาให้ดูเหมือนชัยชนะ แล้วก็การเยียวยา แต่พอเราเริ่มตั้งคำถามกับภาพภาพนั้น เราจะพบว่ามันเป็นแค่
แค่ฉากหน้าเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ เป็นแค่ปกของหนังสือเล่มใหญ่ที่ข้างในเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ภาพแบบนี้แหละครับที่นักการเมืองเก่งๆชอบใช้ มันทรงพลังมาก เพราะมันสื่อสารทางอารมณ์ได้โดยตรง ไม่ต้องใช้คำพูดเยอะเลย แต่เบื้องหลังภาพที่ดูเรียบง่ายแบบนี้ เอ่อ มักจะมีเกมการเมืองหลายชั้นซ่อนอยู่เสมอ ซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เรามาคุยกันวันนี้
ถูกต้องเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนนั้นกัน โดยใช้ข้อมูลสรุปสถานการณ์ที่เรามีเป็นเหมือนแผนที่นำทาง ภารกิจของเราก็คือการปอกเปลือกเรื่องนี้ทีละชั้น จากภาพฉากหน้าที่สวยงาม ไปสู่กลยุทธ์ของผู้นำ ความสัมพันธ์ที่น่าขบคิดของพ่อกับลูก จนถึงกระดานหมากรุกที่ใหญ่ขึ้น เมื่อมีมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันที่ภาพแรกที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยดีกว่า
โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่ฉากหน้าแห่งชัยชนะ การต้อนรับทหารกลับบ้าน ข้อมูลระบุว่าทหารกัมพูชากลุ่มนี้กลับมาถึงพนมเปญหลังมีการเจรจาหยุดยิง และก็แลกเปลี่ยนตัวกับฝ่ายไทย แต่มีรายละเอียดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจคือ ก่อนที่พวกเขาจะเข้าเมืองหลวงเนี่ย มีรายงานว่าถูกส่งไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลในเมืองไพลินก่อน และพอมาถึงพนมเปญสมเด็จฮุนเซนก็ออกมารอต้อนรับด้วยตัวเองเลย จะเป็นการคัดกรองข้อมูลก่อนที่ทหารจะพบปะกับครอบครัวหรือสื่อ แต่การที่ฮุนเซนลงมารับด้วยตัวเองนี่แหละครับ คือไฮไลท์ มันไม่ใช่แค่การต้อนรับ แต่มันคือการแสดงทางการเมืองหรือ political theater ที่ถูกคำนวณมาอย่างดี
พอผู้นำลงมาเองแบบนี้มันเหมือนเป็นการส่งสารไปถึงทหารที่ยังรบอยู่เลยนะคะว่า พวกเขายังไม่ถูกลืม แต่คนมีนัยยะทางการเมืองกับคนทั่วไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนั้นเลย มันทำงานหลายระดับพร้อมกันมาก หนึ่ง. อย่างที่คุณว่า คือการเรียกขวัญและกำลังใจของกองทัพโดยรวม ให้เห็นว่าผู้นำสูงสุดใส่ใจทุกสุขของพวกเขา สอง. คือการสร้างภาพลักษณ์ต่อคนในชาติ ว่านี่คือผู้นำที่อบอุ่น ห่วงใยไพร่พล ไม่ใช่ผู้นำที่นั่งในห้องแอร์แล้วสั่งการอย่างเดียว และ สาม. ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุด คือการยึดพื้นที่สื่อและควบคุมเรื่องเล่าของเหตุการณ์นี้ทั้งหมด
อ๋อ คือเป็นการคุมเกมเล่าเรื่องหรือ narrative นั่นเอง
ถูกต้องครับ ภาพที่ออกมาสู่สายตาชาวโลกและก็คนในประเทศคืออะไร คือภาพของความสำเร็จในการเจรจา คือภาพของการได้คนของเรากลับบ้านอย่างปลอดภัย ไม่ใช่ภาพความสูญเสียหรือความพ่ายแพ้ในสนามรบ มันเป็นการช่วงชิงความหมายของเหตุการณ์ให้มาเข้าทางฝั่งตัวเองตั้งแต่ต้นเลย
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการสร้างภาพที่ทรงพลังมาก แต่ทีนี้พอเราพลิกไปดูหลังม่าน กลับเจอเรื่องที่มันย้อนแย้งกันเองอยู่ โดยเฉพาะท่าทีของตัวละครหลักอย่างสมเด็จฮุนเซนกับลูกชายของเขาฮุนมาเน็ต
ครับ ตรงนี้แหละที่เรื่องราวเริ่มซับซ้อนและน่าวิเคราะห์มากขึ้นไปอีก
คือข้อมูลที่เรามีมันชี้ให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมาก ฝั่งพ่อคือสมเด็จฮุนเซน ท่าทีแข็งกร้าวสุดๆ ประกาศเลยว่าจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นในพื้นที่ขัดแย้ง แถมมีข่าวลือออกมาตลอดว่าพร้อมจะเปิดฉากปะทะรอบใหม่ได้ทุกเมื่อ
เป็นสไตล์ที่เราคุ้นเคยกันดี คือสู้ไม่ถอยไม่ยอมเสียหน้า
ใช่ค่ะ แต่พอตัดภาพมาที่ฝั่งลูกชาย คือฮุนมาเน็ต ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมีบทบาทสำคัญแล้ว ท่าทีกลับตรงกันข้ามเลย ดูประนีประนอมกว่ามาก อยากจะให้เรื่องมันจบ อยากจะเจรจามากกว่า มันเลยทำให้คนอดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะสองพ่อลูกนี่เขาเห็นไม่ตรงกันจริง ๆ หรือว่านี่คือการแสดง
ซึ่งนักวิเคราะห์ในตอนนั้นก็มองกันเป็นสองทางหลักๆ เลยครับ ทางแรกคือนี่คือรอยร้าวที่เกิดขึ้นจริง เป็นความขัดแย้งทางความคิดระหว่างเจเนอเรชันแต่ทางที่สองที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ หรือว่านี่จะเป็นแค่การเล่นบทเอ่อตำรวจดีตำรวจเร็ว ที่วางแผนกันมาอย่างดี
แต่มันไม่เสี่ยงหรอคะ การทำแบบนี้ มันอาจจะทำให้คนอื่นมองว่า เอ๊ะ ตกลงรัฐบาลกัมพูชาจะเอายังไงกันแน่ ดูไม่มีเอกภาพเลย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นั่นคือความเสี่ยง แต่ในเกมการทูต ความสับสนของฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะเป็นความได้เปรียบของเราได้เหมือนกัน ถ้ามองในมุมที่เป็นความขัดแย้งจริง ๆ นะครับ มันอาจสะท้อนถึงการเตรียมเปลี่ยนผ่านอำนาจที่กำลังจะมาถึง คนรุ่นใหม่อย่างฮุนมาเน็ตอาจจะมองว่าแนวทางแข็งกร้าวแบบพ่อมัน แบบว่าใช้ไม่ได้ผลในระยะยาวอีกต่อไปแล้ว การสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านอาจจะให้ผลประโยชน์ที่ยั่งยืนกว่า
เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่า ยุคของเขาจะแตกต่างออกไป
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ถ้ามองในมุมที่เป็นกลยุทธ์ โห อันนี้คือการเดินเกมที่เหนือชั้นมาก มันทำให้กัมพูชามีเครื่องมือต่อรองครบทั้งไม้อ่อนและไม้แข็งในเวลาเดียวกัน อยากจะกดดันไทยก็ให้ฮุนเซนออกมาพูดเสียงดัง ๆ แต่พออยากจะลดความตึงเครียดหรือเปิดโต๊ะเจรจา ก็ให้ฮุนมาเน็ตออกมาส่งสัญญาณประนีประนอม
มันทำให้ฝ่ายไทยอ่านเกมยากขึ้นมากว่าจุดยืนจริง ๆ คืออะไรกันแน่
ใช่ครับ มันสร้างความคลุมเครือเชิงยุทธศาสตร์ หรือ strategic ambiguity ทำให้ไทยต้องเดาใจอยู่ตลอดเวลา ว่าจะต้องรับมือกับใคร และท่าทีแบบไหน เป็นการคุมจังหวะของเกมให้อยู่ในมือของตัวเองอย่างแยบยล
โห คิดซ้อนกันหลายชั้นมากๆเลย พอเราพูดถึงเรื่องการสร้างภาพลักษณ์ผู้นำที่รักทหารเนี่ย มันมีอีกข้อมูลหนึ่งที่พอเอามาวางคู่กัน แล้วมันโหมันช่างขัดแย้งกันอย่างรุนแรงเลยค่ะ
ครับ และนี่คือต้นทุนที่แท้จริงของสงคราม ที่มักจะไม่ได้ถูกพูดถึงในข่าวหน้าหนึ่ง
ข้อมูลจากแหล่งข่าวระบุว่า ในขณะที่สมเด็จฮุนเซนกำลังจัดฉากต้อนรับทหารอย่างอบอุ่นในเมืองหลวงนั้น เบื้องหลังเขาพยายามอย่างหนักที่จะปิดข่าวความสูญเสียที่แท้จริงในสนามรบ โดยมีรายงานที่เจาะจงและน่าสะเทือนใจมากว่า มีร่างของทหารกัมพูชาประมาณ สิบหก นาย ยังคงติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังของสิ่งปลูกสร้างบริเวณปราสาทตาควาย แล้วก็ยังไม่สามารถนำร่างออกมาได้
เป็นรายละเอียดที่ฟังแล้วหดหู่มากครับ คือจุดที่ภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นมา มันพังทลายลง เรื่องนี้มันบอกเราหลายอย่างมาก อย่างแรกเลย มันสวนทางกับภาพผู้นำที่ห่วงใยทหารที่เพิ่งสร้างไปหมาดๆ ถ้าห่วงใยจริงทำไมถึงปล่อยให้ร่างของวีรบุรุษของชาติ ต้องอยู่ในสภาพแบบนั้นทำไมถึงไม่พยายามนำพวกเขากลับบ้านอย่างสมเกียรติเป็นอันดับแรก
มันคือการกระทำที่ตรงข้ามกับคำพูดโดยสิ้นเชิง
ถูกต้องครับ ประเด็นที่สองคือ มันเผยให้เห็นความจริงที่โหดร้ายของการเมือง ว่าบางครั้งการรักษาเสถียรภาพอำนาจ มันสำคัญกว่าเกียรติยศของผู้เสียสละเสียอีก การเปิดเผยตัวเลขความสูญเสียที่แท้จริง อาจส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ได้เลยนะครับทั้งขวัญกำลังใจของทหารที่ยังรบอยู่ ความเชื่อมั่นของประชาชน และอาจจะลามไปถึงความมั่นคงของรัฐบาลฮุนเซนเองด้วย
ดังนั้นการควบคุมข้อมูลหรือปิดข่าวจึงกลายเป็นเครื่องมือที่จำเป็นในการรักษาอำนาจ
ภาพที่อยากให้คนเห็นกับความจริงที่เกิดขึ้น ซึ่งความจริงที่ว่านี้ก็คือต้นทุนของสงครามที่ทหารชั้นผู้น้อย และครอบครัวของพวกเขาต้องจ่าย ไม่ใช่ผู้นำที่อยู่บนยอดพีระมิด
เรื่องกลยุทธ์พ่อลูกนี่ก็น่าทึ่งแล้วนะคะ แต่ที่น่าสนใจคือเกมนี้มันไม่ได้เล่นกันแค่ในกัมพูชา มันมีแรงกระเพื่อมออกมาถึงข้างนอกด้วย โดยเฉพาะฝั่งไทยเองก็มีการเดินเกมสวนกลับเหมือนกัน
แน่นอนครับ กระดานหมากรุกมันใหญ่กว่าแค่สองประเทศนี้อยู่แล้ว
คือในขณะที่ฮุนเซนพยายามจะเร่งเกม อยากจะให้มีการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ เจ บี ซี ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปรากฏว่าทางสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมชของไทย ออกมาเหยียบเบรกดังเอียดเลย บอกว่าเดี๋ยวก่อน
เป็นการสวนหมัดทางการทูตที่น่าสนใจมากครับ
เหตุผลของไทยที่ให้ไว้ก็คือ ต้องรอให้มีความพร้อมก่อน และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ให้เรื่องใหญ่ขนาดนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาเจรจา ไม่ใช่รัฐบาลรักษาการ แสดงว่าฝั่งไทยก็อ่านเกมขาดเหมือนกัน ว่าฮุนเซนกำลังจะรีบชิงความได้เปรียบใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ไทยอ่านเกมออกว่าการที่ฮุนเซนอยากจะรีบประชุม เจ บี ซี ตอนนั้น ก็เพราะต้องการจะใช้โมเมนตัมจากสถานการณ์ชายแดน ที่ตัวเองอาจจะมองว่าได้เปรียบในบางจุด มาสร้างความได้เปรียบบนโต๊ะเจรจา เหมือนกับรีบปิดเกมตอนที่ไพ่ในมือตัวเองยังดีอยู่ การที่ไทยบอกว่าให้รอรัฐบาลใหม่ เป็นการดึงเกมให้ช้าลง เป็นการบอกเป็นนัยว่าเราจะไม่เล่นตามจังหวะของคุณ เราจะคุยก็ต่อเมื่อเราพร้อม และในเงื่อนไขที่เราเป็นฝ่ายควบคุมได้ดีกว่านี้ เป็นการชิงจังหวะกลับคืนมา
เป็นสงครามประสาทกันบนโต๊ะเจรจาจริง ๆ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น เพราะมีผู้เล่นรายใหญ่อีกรายหนึ่งตัดสินใจกระโดดลงมาในสนามนี้ด้วย นั่นก็คือประเทศจีน
การเข้ามาของจีนนี่เปลี่ยนสมการของความขัดแย้งทั้งหมดเลยนะครับ
มีรายงานว่าจีนพยายามจะเข้ามาเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย โดยมีเป้าหมายหลักๆ คือเพื่อรักษาข้อตกลงหยุดยิง หรือ ceasefire เอาไว้ ไม่ให้มันลุกลามบานปลายจนเกิดการปะทะกันรอบที่ สาม เดี๋ยวนะคะ ปกติเรื่องแบบนี้ในภูมิภาคเราน่าจะเป็นบทบาทของอาเซียนไม่ใช่หรอคะทำไมจู่ๆจีนถึงโดดเข้ามาเล่นเองเลย
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ ปกติแล้วกลไกของอาเซียนควรจะเป็นด่านแรก แต่ในกรณีนี้การที่จีนขยับตัวก่อน มันสะท้อนอะไรหลายอย่าง หนึ่ง. อาจจะสะท้อนว่ากลไกของอาเซียนอาจจะทำงานได้ไม่เร็วพอ หรือไม่มีประสิทธิภาพพอในสายตาของมหาอำนาจอย่างจีน สอง. ซึ่งสำคัญกว่า คือจีนมีผลประโยชน์โดยตรงในพื้นที่นี้ที่ต้องปกป้องอย่างเร่งด่วน
ผลประโยชน์ที่ว่านี่คืออะไรคะ พอจะขยายความได้ไหมคะ
ถึงข้อมูลจะไม่ได้บอกตรงๆ แต่เราพอจะวิเคราะห์ได้ครับ จีนลงทุนมหาศาลทั้งในไทยและกัมพูชา ทั้งในเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ท่าเรือ พลังงาน ภายใต้โครงการ Belt and Road Initiative สงครามที่ยืดเยื้อบริเวณชายแดน มันทำลายบรรยากาศการลงทุนและเป็นภัยต่อเสถียรภาพของภูมิภาคที่จีนต้องการอย่างยิ่ง ดังนั้นการที่จีนเข้ามาเป็นคนกลาง ก็เพื่อรักษาสถานะเดิมหรือ status quo และปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการเมืองของตัวเองไม่ให้ได้รับความเสียหาย การเข้ามาของจีนจึงไม่ใช่การกุศลนะครับ แต่เป็นการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ที่ผ่านการคิดมาอย่างรอบคอบครับ
ฟังมาทั้งหมดนี่เหมือนเราดูหนังเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ที่เริ่มจากฉากสวยๆของการต้อนรับทหาร แล้วค่อยๆ พาเราลงไปดูห้องใต้ดินที่เก็บความลับอันน่าสลดไว้ ก่อนจะซูมภาพออกมาให้เห็นว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่เกมบนกระดานหมากรุกที่ใหญ่กว่าที่เราคิด และทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรกับเราในภาพใหญ่ค่ะ
ถ้าจะให้สรุปหัวใจของมัน ผมคิดว่ามันคือ ความตึงเครียด ระหว่างภาพที่ถูกสร้างขึ้น กับความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังครับ ทุกการกระทำที่เราเห็นในที่แจ้ง ไม่ว่าจะเป็นพิธีต้อนรับที่ดูอบอุ่นคำประกาศที่แข็งกร้าวของผู้นำหรือท่าทีที่ดูเหมือนจะประนีประนอมของอีกคน ทั้งหมดล้วนเป็นเหมือนการแสดงที่ถูกกำกับมาอย่างดี เพื่อสร้างการรับรู้บางอย่างให้กับผู้ชม ทั้งในและนอกประเทศ
มันทำให้เราต้องตั้งคำถามกับทุกภาพที่เราเห็นในข่าวเลยนะคะ ว่าเบื้องหลังจริง ๆ มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ถูกต้องครับ เพราะการเคลื่อนไหวที่แท้จริง ต้นทุนที่ต้องจ่ายเป็นชีวิตจริง ๆ และทิศทางของสถานการณ์ในอนาคต มักจะเกิดขึ้นในที่ที่เรามองไม่เห็น เกิดขึ้นในห้องเจรจาลับ หรือในสนามรบที่ไม่มีกล้องตัวไหนจับภาพอยู่ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า เวลาจะวิเคราะห์สถานการณ์ระหว่างประเทศ เราจะเชื่อแค่สิ่งที่เห็นบนฉากหน้าอย่างเดียวไม่ได้เลย แต่ต้องพยายามมองให้ทะลุไปถึงสิ่งที่เขาไม่ได้พูดถึงด้วย
เป็นบทสรุปที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนวิธีการมองโลกเลยนะคะ
แต่ผมอยากจะชวนคิดต่อนิดนึงครับ จากประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ของพ่อลูกคู่นั้น ที่เราคุยกันว่ามันอาจจะเป็นความขัดแย้งจริง ๆ หรือเป็นกลยุทธ์ที่วางแผนมา ผมเลยอดคิดไม่ได้ว่า หรือจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มันคือทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันแหละครับ
เป็นทั้งสองอย่างพร้อมกัน หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าในขณะที่มันอาจจะเป็นความเห็นต่างทางความคิดระหว่างรุ่นกันจริง ๆ แต่พวกเขาก็ฉลาดพอที่จะใช้ความเห็นต่างนั้น ให้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่มีประโยชน์ได้ด้วย ลองมองไปข้างหน้าถึงการเปลี่ยนผ่านอำนาจในอนาคตของกัมพูชา การที่ฮุนมาเนตได้แสดงจุดยืนที่แตกต่างจากพ่อของเขาอย่างเปิดเผยในวันนี้ มันอาจจะเป็นการปูทางเพื่อสร้างตัวตนทางการเมืองของเขาสำหรับวันข้างหน้าก็ได้ เป็นการประกาศให้โลกและคนในประเทศเห็นว่า เขาไม่ใช่แค่เงาสะท้อนของพ่อ แต่เขามีวิสัยทัศน์และแนวทางเป็นของตัวเอง ซึ่งมันอาจจะชวนให้เราขบคิดต่อไปได้ว่า บางทีมรดกทางการเมืองที่แข็งแกร่งที่สุด อาจไม่ได้สร้างขึ้นจากความเห็นพ้องต้องการเพียงอย่างเดียว แต่อาจจะสร้างขึ้นจากความขัดแย้งที่ถูกบริหารจัดการมาอย่างดีก็ครับ